สวัสดีจ้าทุกคนเช้านี้ก็มาที่สวนสุขภาพเช่นเคยนะคะ พกอะไรมา นี่คือ นมถั่วเหลืองนะคะออร์แกนิกทุกคนคะดื่ม1ขวดนะคะ วันนี้เพิ่มโปรตีนนะคะ ทุกคนให้กับร่างกายเปล่ามา1ขวด แล้วเราก็จะออกกำลังกายประมาณ คิดว่าแค่1ชั่วโมงนะคะ วันนี้ยืดเส้นยืดสายเบาๆนะคะ เดี๋ยวก็จะ ไปรอคนสวนเช่นเคยนะ เข้าไปมาแล้วนะคะ ทุกคนเข้าไปที่บ้านแล้วปรากฏว่า คนสวนไม่มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องโทรหานิดนึงนะทุกคนดื่มก่อนนะคะ วันนี้เนาะ มะพร้าวดกมากเลยจ้าทุกคนที่สวนสุขภาพนะจ้านี่ ว้าว มีพลายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนเข็ม นี่แดดแรงดอกเข็มสวยมากเลย อันนี้สีออกส้มๆ อันนี้มีสีเหลืองด้วยนะคะ เห็นไหมสวยมากเลย ก่อนจะออกกำลังกายแล้วก็เดินแบบนิดนึงนะคะ ย่อยก่อนนะ เพราะว่าเราดื่มนมไปนะคะทุกคน ดื่มนมถั่วเหลืองไปรู้สึกว่า ต้นมะพร้าวตรงนู้นอีกหนึ่งต้นต้นไม้ใหญ่โอ้โหแดดมาดิสวยงามมากเลย ทุกคนดูดอกเต็มเลยค่ะ ซุ้มสวยมากเลย ว้าวนี่จ้าซุ้ม นี่สวยงามมากนะคะ สวยงามกำลังออกดอก เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะ